ผมนายจิรโรจน์พิพิธทอง อยู่ร้านต่อเงินต่อทอง บ้านเลขที่ 154/8-9 หมู่ 10 ตำบลท่าชัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยครับ จุดเด่นของร้านต่อเงินต่อทองนะครับ เป็นเครื่องทองเปอร์เซ็นต์ 99.99% ทำด้วยงานฝีมือทั้งสิ้นนะครับ ลวดลายจะละเอียด ลวดลายนี้จะเลียนแบบจากผนังวัดนางพญาที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยของเรานี่ครับ ผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นตัวนี้ชื่อหัวใจนางพญา แนวคิดมาจากลายผนังวัดนางพญา ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยของเรานี่เองนี่ครับ กลุ่มลูกค้าเราที่เรานำเสนอมาเป็นกลุ่มลูกค้าระดับกลางถึงบนนะครับ เป็นลูกค้าที่ชอบในสไตล์งานฝีมือ และก็ลวดลายของลายโบราณของจังหวัดเรา ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยของเรานะครับ ก็โครงการนี้ผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากครับ ได้เรียนรู้ในการอบรมทางออนไลน์ ซึ่งผมคิดว่าดีมากๆเลยครับ และอยากให้มีโครงการนี้ต่อไปครับ